สวัสดีนะครับพ่อพ่อแม่ครับแดดเริ่ม ชัดอีกเลยนะครับแดดเริ่ม ร้อนมากเลย นะครับพ่อพ่อแม่ครับผม แดด กระฉูดเลยครับแม่นี่ดูสิ ถ้าแดดขนาดนี้ไม่ไหวแล้วครับผม ขี้ดื้อน้อยนะครับแม่ นี่คือ พ่อพ่อแม่ครับดูมันขี้ดื้อน้อย แล้วแล้วกินเล่นน้ำกินน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ อาหารมากินนะครับนี่เดี๋ยวผมจะไปตัดยาเนเปียอีกนะครับ จะหมดแล้วนะครับแม่แม่ เหลือนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับแท่งน้ำนะครับแม่ ใช้ได้เรียบร้อยสบายมากเลยนะครับติดปั๊มเรียบร้อยนะครับแม่ นี่คือปั๊มน้ำนะครับ ไว้ออกไปทางนี้นะครับแม่ น้ำเต็มเลยครับแม่นี่ น้ำเต็มเลยนะครับ เหยียดเลยนะครับแม่ นี่เนเปียที่ผมซื้อมา ไป ไปมาไม่ใช่ไม่ซื้อครับเขาให้มา จะไปตัดเอานะครับนี่ สวยๆงามๆนะครับแม่ เดี๋ยวจะให้แม่เพราะแก้วอีกหน่อย นะครับ ให้แก้วแก้วอีกนะครับแม่ แก้วพอมาเพื่อน แก้วมานะครับ อยู่ในกินคนละนิดนะ กินน้ำแล้ว ฮะ กินน้ำแล้ว นี่แม่พลอยนะครับ นี่ป้าแก้วนะครับเริ่มนะครับ ต้องให้กินเยอะๆนะครับแม่ หอมมาก นะครับ ลุงทองคำ ต้องให้กินตลอดนะครับแม่ครับ ผมนี้ ต้องดูเอาใจใส่ครับแม่ ต้องเอาใจใส่มากเลยนะครับ ต้องเคลียร์ไว้ให้เขากินนะครับ แทงน้ำนะครับใช้ได้เรียบร้อยสบายเลยมันเป็นสายไหม สายชวดๆเลย นะครับ เลี้ยงให้กินหนูเลี้ยงให้กิน ให้กินทุกๆเชือกนะครับ <coughs> ตัวยาวด้วยนะครับช้าง อืม หอมไหมครับแม่ ยาแก้บำรุง ยาบำรุง ไม่ใช่ยาแก้บำรุงยาบำรุงยาถ่ายยาอะไร ให้ทุกอย่างเลยครับ ฉีดฉีดก็ฉีดกินก็กินนะครับแม่ ก็ไม่อ้วนนะครับคือว่าช้าง ไม่รู้เป็นไงนะ เขาเรียกว่าฟันฟันซ้อนอ่ะ นะครับผม ฟันซ้อนนะครับ ช้างฟันซ้อนเลยก็ ไม่อ้วนนะครับ ให้เขาหักออกก่อนออกจากก่อนออกจากปากก่อน นะครับฟันซ้อนนะครับ ถ้าการพื้นบ้านเขาเรียกอากาศครับเป็นช้างช้างฟันซ้อนเขาเรียกอากาศครับ นะครับถ้าเป็นคนก็ฟันซ้อนนะครับ บำรุงไม่รู้ว่าฉีดกี่ครั้งแล้วก็เหมือนเดิม มะขามกับไอ้อะไรนะ มะขามกับเกลือ ก็แล้วนะครับไม่ไม่อะไรก็แล้วนะครับเหมือนเดิม นะครับไม่กินไม่อะไรด้วยนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็แค่นี้ไม่ได้ใส่ปลอกขาด้วยนะ ขาเดียวเลยนะครับ แบงค์ เองเข้าไปดูไอ้ ตัวยูได้ไหม เออเข้าไปทางหลังนะ ดูหน้ามันด้วยในเวลาเข้าไปช้างทุกเชือกต้องดูกรงหัวมัน ถ้าไม่ดูกรงหัวน่ะไม่ได้หรอกเข้าข้างหลังแล้วเขาดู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 หัวมันด้วย เข้าไปติดติดตัวมันเลย อย่าห่างตัวเข้าช้าง ถ้าเข้าห่างแล้วเดี๋ยว เขาทำอะไรมาไว้คือว่าเราไม่ได้นั้นหรอกเราเสพตัวเองเฉยๆนะครับผมแม่แม่ครับผม คือว่าสอนเด็กสอนลูกสอนหลาน ต้องสอนให้เป็นนะครับ เข้าช้างเขาเขาติดติดตัวนะครับทางข้างหลังมาทาง ข้างหน้านะครับเพราะว่าเขาหันไปปุ๊บเขาก็ไม่เห็นไม่ถูกเราแล้วครับเราก็วิ่งได้เลยนะครับ ทางหลักได้เลยเราต้องมีสติด้วยนะ ถ้าไม่มีสติไม่ได้นะครับแม่แม่ครับผมสวัสดีครับ อ่านี่มาดู แม่พลอย เห็นไหมช้างตัวเขาล้ำซ้ำแล้วนะครับ นี่ครับ โดยประมาณนี้นะครับแม่ๆครับผมช้างที่ท้องต้อง ดูแลใกล้ชิดนะครับ ไม่ใช่ว่าดูแลไม่ใกล้ชิดนะครับผม นะครับ ต้องดูแลใกล้ชิดมากเลย นะครับพ่อพ่อแม่ครับผม ท้องใช่ไหมช้างนี่ถ้าถ้าเขาท้องเนี่ยเขาจะตัวจะเสมออย่างนี้แหละ นะครับ เก้าเดือนนะครับวันที่สิบแปดที่ผ่านมานะครับ นะครับพ่อพ่อแม่ครับผม เพราะว่าถ้าเห็นใจก็ พูดทักทายมาได้เลยนะครับผม ยินดีต้อนรับมากเลยนะครับผม นะครับ นะครับ ยินดีต้อนรับมากเลย นี่ คือว่าเขาท้องนี่ยินดีต้อนรับน้องใหม่นะครับ กินมากๆเลยนะ แต่ไม่มีประโยชน์นะครับ กินไม่อ้วนอ่ะ คือไม่มีประโยชน์บ้าบ้าบ้า เออ แต่ก็อ้วนแต่กินอ้วนมากเลยนะ ถ้าตามกินนะนะอ้วนมากๆเลยนะครับไม่ ขี้ดื้อน้อย นี่ขี้ดื้อน้อยอ้วนนะครับ กับแม่พลอย อยู่ตัวนี้ผมอยากจะรู้ว่าแม่แม่ พ่อพ่อแม่แม่ทำไมไม่อ้วนอ่ะผมไม่เข้าใจนะครับ กินก็เยอะกว่าเพื่อนด้วยนะ กินก็เยอะกว่าเพื่อนด้วยนะ กินเยอะกว่าเพื่อนด้วย นะครับ จะลงคลิปเลยนะครับแม่แม่ครับท่านใดจะอุดหนุน สับปะรดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทักทายพูดคุยได้เลยนะครับแม่แม่ครับเพื่อเป็นกำลังใจกับน้องช้างนะครับในยินยาในเปียก็เพิ่งขึ้น นะครับประมาณสองเดือน ไม่รู้จะได้ไหมได้ตัดไหม นะครับ ดูลักษณะก็ดูดีนะ สวยอยู่นะ ผมว่านะครับ ครับผมสวัสดีขอบคุณแม่แม่ทุก คนทุกท่านเลยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย